คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกาค่ะให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสจังหวัดระยองค่ะซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สามแทนตำแหน่งที่ว่างซึ่งคาดว่าจะมีการเลือกตั้งในวันนี้นะคะสิบกันยายนทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลท่านบอกว่าเมื่อวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยครม.ได้อนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองเขตเลือกตั้งที่สามแทนตำแหน่งแทนตำแหน่งที่ว่างพุทธศักราชนะคะโดยความจำเป็นในการออกพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งนี้เนี่ยเนื่องด้วยนายนครชัยขุนนรงค์ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสจังหวัดระยองเขตเลือกตั้งที่สามได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสสตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมาก็เลยให้สิ้นสภาพนะคะสิ้นสุดสภาพการเป็นสสลงตามรัฐธรรมนูญก็เลยต้องมีการจัดการเลือกตั้งสสใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างลงภายใน สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลงนั่นเองค่ะซึ่งขณะนี้นะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เนี่ยก็ได้ยกร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งแล้วก็ร่างแผนการจัดจัดการเลือกตั้งขึ้นแล้วก็เสนอต่อครม.สำหรับร่างแผนการจัดการเลือกตั้งสสจังหวัดระยองเขตเลือกตั้งที่สามแทนตำแหน่งที่ว่างนั้นมีลำดับสำคัญอย่างนี้ค่ะวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้นะคะกกต.เนี่ยจะมีการประกาศกำหนดวันเลือกตั้งกำหนดวันรับสมัครเลือกตั้งและเป็นวันสุดท้ายในการประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้งและรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ส่วนวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ก็จะเป็นวันรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองเขตเลือกตั้งที่สามนะคะส่วนวันที่คาดว่าจะเป็นการเลือกตั้งก็คือวันที่สิบกันยายนเดือนหน้านะคะและวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กันยายนนั้นก็จะเป็นวันแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เพราะฉะนั้นใครอยู่ในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่สามนะคะก็เตรียมตัวให้พร้อมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของท่านได้นะคะ